แล้วระบบน้ำของเราก็ระบบน้ำโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ ก็ สามารถฉีดได้แล้วก็ เบิ้งเพลินๆนี่คือกันครับไอ้มันยังบ่ออกรวงนะครับ แต่รวงเต็มแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มีโอกาสได้ลงมาที่นานะครับ ก็มาดูปั๊มนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็มาดูข้าวแล้วก็มาดูปั๊มนะครับ มื้อนี้แดดออกดีนะครับ น้ำเราก็ไหลเรื่อยๆนะครับ น้ำไหลเรื่อยๆนะครับ มาดูข้าวกันนะครับ ว้าว ออกรวงแล้วนะครับ อันนี้แม่โจ้สองนะครับ ให้นี่ แม่โจ้สอง โอ้ยข้างๆ เพราะว่าผมผมไม่ได้ดำนะครับ ทีแรกว่าจะให้ไอ ว่าจะไอ เอาไว้อ่า เอาไว้เลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้นะ แต่มันมันผิดคาดนิดนึงนะครับ ลบมุดแดง เนี่ยนะครับ รวงข้าวของแม่โจ้สองนะครับ เป็นต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยมากประมาณ เจ็ดสิบเซนมั้ง ประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบเซนแล้วก็แตกกอได้ดีมาก นะครับ แตกกอได้ดีมากนะครับ เนี่ยนะครับ เบิ้งเพลินๆนี่คือกันครับ ไอ้มันยังบ่ออกรวงนะครับ แต่รวงเต็มแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ให้มัน ให้มันสุกนะครับ ให้มันไอ้เหลือง เนี่ย มาถึงตรงนี้นะครับ แม่โจ้สอง อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์อย่างเดียวนะครับนะ เขตนะครับ เขตตรงนี้ แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นไอ้ ข้าวหอมนาคานะครับ หอมนาคาฝั่งนู้น ส่วน ให้นี่ เข้าโกโคอย่างบุข้าเจ้าเอามาให้ครับอันนี้ ข้าเจ้าเอาก้ามาให้ ในในส่วนของแม่โจ้สองนะครับ ที่ผมจะเอาไว้ทำพันธุ์ก็คือตัวนี้ ให้นี่นะครับ ต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ยไม่มีล้ม แล้วก็รวงใหญ่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าโอเคมากๆเลย ให้นี้จะเกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวก็ก็คิดว่าจะเกี่ยวแบบใช้ เกี่ยวเองทุกทุกให้แหละ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำนาของผมในปีนี้นะครับ เพราะว่า ผม ผมดำเองสามสี่ให้สามสี่ไร่นะครับดำเองกับมือนะครับ แล้วระบบน้ำของเราก็ระบบน้ำโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ ก็ สามารถฉีดได้แล้วก็ ปล่อยน้ำเข้านาเวลามันแดดนะครับ ตอนนี้ร้อนมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสองเด็กน้อย ได้ทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำเกี่ยวกับการทำนาหรือว่า เกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ